สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม คลิปนี้ครับผมกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขอาจารย์เต๋าเป็นเลขบนนะครับ หรือว่าล็อคบนเม็ดเดียวครับผม กะเพิ่นให้ล็อคบนมาเม็ดเดียวตัวเดียวแขนๆเลยเด้อครับ สองตัวบนนี่แหละครับ กะพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยกะขึ้นมาเกินหัวมวนอยู่อ่าวัด หลังบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันอยู่ หลังบ้านได้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ตามกันต่อคลิปสามเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ พา เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับ มาชมวิว อยู่วัดนี่แหละครับ เดินมาเย็นสบายดีครับผมช่วงนี้มาวัดบ่อยครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งวิวธรรมชาตินี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับผม พญานาคตัวนี้ก็ตาอู๋นำไชย ตาน้อยๆเพิ่นเด้อครับผม เอาน้องออมน้ำโชคล่อเลขเล่าพอเจริญศิลป์ครับ เดี๋ยวสิตามให้ด่วนๆครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์เต๋าด้วยครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ผมก็สิตามต่อให้ทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ เอา ตามกันต่อครับเลขล็อคบน บนเพิ่นว่างหันเนาะครับสำหรับอาจารย์เต๋าเพิ่นให้หกศูนย์ศูนย์หก แต่ว่าไปลงลางเนาะครับเสียดายครับผม ให้บนลงลางครับเอา รอกันครับงวดนี้มาแล้วครับบนลางอู๋นำไชยก็ตามให้เราได้ครับ ต่อมาก็เป็นบนเนาะครับผมนี่นะครับ อ่าสำหรับดับเซินหลงผมก็ได้ลงให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับ เดี๋ยว อ่าใกล้จะฮอดมืออีกผมจะสิลงสรุป อ่าเลขดับส่วนเลขดับเลขเกิดพ่อเลขเกิดครับผมเอารอเบิ่งครับ สิเฮ็ดแนวใดแบบใดเนาะครับรอติดตามให้กำลังแรงใจผมนี่เด้อครับ ผมก็ต้องขอบทุกท่านเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่นำ อ่ากำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ ติชมผมครับผมก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ แล้วครับก็ได้เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเด้อครับท่านผู้ชมกล้องก็ชัดแจ๋วดีเนาะครับ โทรศัพท์ตะกี้อูอ่านำใช้ได้ เฮ็ด ช่องแต่ที่แรกผมเด้อครับแม่น้ำเชียเลยเอาเครื่องนี้อู๋นำไชยบ่ได้เฮ็ดเนาะครับให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็บ่ได้ใช้ครับก็เอารอให้อู๋นำไชยเฮ็ดคลิปหวังว่าจะกลับมาเฮ็ดเนาะครับก็กลับมาทำอีกเช่นเคยครับผม นี่แหละครับ พ่อใหญ่ก็เก็บ รักสมรักษาไว้อย่างดีเลยครับโทรศัพท์ครับเอา อู๋นำไชยก็ได้โอกาส พอดีครับให้พ่อกอมาเซียย้ายช่องให้แป๊บเดียวครับ นี่แหละครับ อาจารย์เต๋าล็อคบนเนาะครับเดี๋ยวรอเลขหลวงพี่นะครับรอเพิ่นฝันครับ หาฝันเมื่อใดก็สิตามให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับ วัดกะพ่วม เฮ็ดพ่วมสร้างขึ้นเรื่อยๆครับผม เอา รอก่อนเด้อครับผมแนวทางตัวเลขที่ทุกท่านรอคอยเนาะครับ อยากให้อูนำไชย ตามเซียนสำนักใดกะ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมสิตามให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับขาดเหลือเซียนสำนักใด ที่ผมบ่ได้ตามเนาะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวสิตามให้ด่วนๆครับ ถ้า ผมตามแล้ว เอฟ ซี ทางช่องบ่ทันเห็นเนาะครับผมกะสิสรุปใหม่ก่อนเลขออกบ่กี่มื้อนี่แหละครับ เอา ให้กำลังใจทุกท่านครับกับเซียนเนาะครับที่ สนับสนุน support นี่แหละครับเอาผมกะสิสู้พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยครับอูนำไชยกับออมนำโชคนี่แหละครับ ช่องน้องใหม่ เด็กรุ่นใหม่เฮ็ดเนาะครับผมนี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมเด้อครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนาะครับไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่หลังบ้านครับ เป็นไงครับกล้องใสดีบ่ครับท่านผู้ชม โทรศัพท์ พ่อใหญ่ก็เก็บไว้ให้อูนำไชยแหละครับ เอาอูนำไชยว่าสิซื้อใหม่แล้วครับ เห็นออมนำโชคอยากเฮ็ดคลิปอูนำไชยก็เลยให้ออมนำโชคซื้อเครื่องใหม่นำครับ นี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับไปเบิ่ง ล็อคบนหรือว่าอาจารย์เต๋านำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันครับ อาจารย์เต๋าครับผมหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วิ่งบนห้าเม็ดเดียวครับ สามตัวบนครับ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้าครับ เน้นสามตัวบนครับสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้าครับนี่แหละครับ เน้นอยู่สามอ่าคู่เนาะครับสามตัวบน ส่วนสองตัวบนครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามครับ กันล็อกเม็ดเดียวครับท่านผู้ชมเลขล็อกล่างโอ้ขออภัยครับผมล็อคบนครับ กันล็อกบน หนึ่ง สองเม็ดเดียวครับหัวน้ำไส้กะขีดเส้นใต้สีแดงไว้อย่างดีเลยครับเพราะว่าเห็น อ่าอาจารย์เต๋าเพิ่น คอมเมนต์ไว้เนาะครับให้เน้นตัวนี้ครับเอานี่แหละครับก็เน้นให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านแล้วเด้อครับ สามารถแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาด แนวทางตัวเลขจากอาจารย์เต๋าเนาะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดนี้ขอให้มันมานำกันครับ เอาล่อลุ่นครับ งวดนี้ เอฟ ซี ทางช่องก็ต้อง มันมานำกันเนาะครับ เพราะว่าไปวัด ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับให้ทุกท่าน ได้สมหวังปรารถนา ทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมทางอาจารย์เต๋าเนาะครับ ผมน้ำใส่กะตามให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆครับเพิ่นกะพึ่งมาเนาะครับ ก็ เป็นล็อคบนเนาะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ล็อคบนหนึ่งสองครับนี่แหละครับ เอารอติดตามได้เลยครับคลิป อ่าเลขเล่าเนาะครับเดี๋ยวรอพอเจริญศิลป์ว่างก็ได้ครับสีมาตามให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆครับสำหรับเลขเล่าพัฒนา งวดว่างหันกับแปดสองสองแปดตรงๆครับผมนี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ บักฮุงเฮิมครับท่านผู้ชม เหลืองแล้วครับเป็นบักฮุงสุกแล้วครับตอนนี้ครับ ปุ่นนะครับ เหลืองดีขนาดครับพอเย่กับไม่เย่ครับ ไปเก็บมาไว้ครับมาบ่มไว้ นี่แหละครับเย็นๆเนาะครับพา พาเย็นๆครับ เอามาไว้ก่อนละครับถ้าเอาไว้เทิงต้นก็สิ มีแมงมีกระรอกไปกิน เสียดายของครับ แช่ตู้เย็นหวานเจี๊ยบเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เอา นี่แหละครับ หมักฮุงครับกินได้สุกดิบ ดิบก็กินเผ็ด สุกก็กินหวานเนาะครับ นี่คือมะละกอหรือว่าหมักฮุงบ้านเฮานี่แหละครับ เอา เอฟ ซี ท่านใดมักกินหวานๆแบบนี้คอมเมนต์มาเนี่ยครับผม ช่วงนี้ก็ แดดทั้งครึ้มลางเที่ยกับฝนครับท่านผู้ชม สามสภาพอากาศครับผม ระวังเป็นไข้เด้อครับผมเห็นบางคอมเมนต์อยู่เนาะครับ มีหาลมแรงพายุ เข้า สังกะสีจั่งซี้กับปิวเนาะครับโอ้ดูแลสุขภาพนี่เด้อครับผมระมัดระวังครับ เอามาเบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับอาจารย์เต๋าครับผม หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับ สำหรับพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เนาะครับที่เพิ่น อ่า ตาบ่ดีอูนำไชกะสิไลก่อนจะจบคลิปให้ทุกท่านเนาะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดวิ่งบนห้าครับผมสามตัวบนสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า สองตัวบนครับห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามครับ กันล็อคบนเม็ดเดียวหนึ่ง สองครับ นี่แหละครับเอาค่ะได้เห็นกันแล้วเนาะครับแคปหน้าจอ ด่วนๆได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ครับอูน้ำไส้ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์เต๋าเนาะครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ